อันนี้งานอดิเรก ผมทำงานไฟฟ้า
อ๋อค่ะ อ๋อ ดี อ๋อ วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุด
พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะ ผมไม่มีวันหยุด แต่วันนี้เขาหยุดให้ เราก็อยู่บ้าน เราก็หนึ่งก็ต้อง
เราก็ไม่ต้องกิน กินสดๆ
คือเขาก็ถามว่าสดไหม เขาก็บอกสดอยู่แล้วแหละ ใครไม่บอกก็ไม่สดนะ
ใส่น้ำยา
แต่ของเรานี่
ใช่ สดแท้ สดแท้
ถ้าไม่สดก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
เขามาเที่ยวเขา
อ๋อ นึกว่ามาหาปลาด้วย โทษที
มาเที่ยว
ค่ะ
เป็น เป็น
ครับ เคาน์เตอร์ อย่าปลา
มันแทงนะ มันแทงนะ ปลาแป้นมันมีเงี่ยงเล็กๆ ไม่ได้
กล้องมันพอดีมันแสงแดดเข้าตาเลยมองไม่ค่อยเห็น อุ๊ย พี่โทษ
ครับ
เนี่ย พอแดดมันเข้าตาแล้วเราก็มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ่ายกับพี่คนนี้ให้หนูรอบแล้วนะ เนี่ย แดดมันจะมาทางนี้ใช่ไหมคะ